สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่เก้าเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าเพื่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะไปพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่ร่มโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะอันงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ละให้แปดศูนย์นะคะพี่น้องคะปู่ละให้แปดศูนย์นะคะปนี้แนวทางผันมาออกบนอ่าสองศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะพิษไปแต้มหนึ่งนะคะพอพี่น้องมื้อนี้แอดก็ติดตามให้คือเก่านะคะเพราะว่าแนวทางของอาจารย์อ่าของปู่เพิ่นก็เคยเข้ามาหลายงวดนะคะพ่อพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ร่มโพธิ์ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่คะกราบนมัสการนะคะ
เอา เด็ก อาเจริญพร
ค่ะปู่เป็นจั่งใดอากาศปู่คะมื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะค่ะปู่
ครับ เออก็ใครแน่มื้อนี้ใครแน่ก็คือมื้ออยู่
มื้อนี้สิบห้าองศามื้อวานนี้สิบเอ็ดองศานะคะถ้าองถ้าอุดรอุ่นอากาศ
เออนี่ก็ติดตามก็ติดตามตามกันนั่นล่ะรู้กันก็บ่หลายดอก
อากาศอุ่นขึ้นเนาะค่ะปู่
เป็นเนาะเนี่ยแต่ว่ามันก็ยามคืนมันก็เย็นนี่เขา
ค่ะ
เออยามเย็นมันก็ตามปกติของอากาศเรามันก็แปรปรวนเนาะปกติกันนะ
ค่ะ
มื้อหนึ่งสามเที่ยมื้อหนึ่งเที่ยก็หนาวเที่ยก็ร้อนนี่นะ
<laughs> บางเที่ยได้ฮอดเปิดพัดลมยามวัน
แม่นเป็นวันเนี่ยเปิดพัดลมเด้ตอนทุ่มหนึ่งน่ะ
เออค่ะปู่
อ่ามื้อนี้ก็สองทุ่มนี่ปิดพัดลมเหรอ
ค่ะ
อืมปิดพัดลมเดี๋ยวแต่อากาศมัน
ค่ะ โอ้ย
เอาสามตัวนะพร้อมนะ
วัง วังหนึ่งเสียดายเนาะปู่เนาะแปดศูนย์เนาะค่ะปู่หลุดไปแต้มหนึ่ง
แม่น แม่นลดแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์เอามันเอาเอาลงนั่นน่ะกำหนดอันนี้เลขตัวนี้มันมันก็มาคือเก่าแต่ว่าผมผมว่ามันสิมาแบบนี้
ค่ะ
เอาเลขมันบ่ตรงกับวันกับมื้อก็ว่าสินะมันก็มีมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงคือกัน
แต่เอองวดนี้ก็บ่บ่ตรงกับมื้อออก
มันเองก็บ่ตรงอีกแหละ
ก็เลื่อนไปอีกเนาะค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
แล้วแต่อ่าก็เนาะแล้วแต่อิหยังก็บุญวาสนาก็แล้วกัน
ได้ค่ะปู่ค่ะ <laughs> ตามคือเก่านะคะปู่งวดนี้
อืมเอาตามก็ตามเอาเลขตามตัวกันเนาะ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
อ่าหกสามเก้า
หกสามเก้าค่ะ
อ่าอีกสองตัวสี่สอง
สี่สองค่ะ
อ่าสี่สองนี่ก็อย่าลืมเอาหาสองน้ำเด้อเอานี่กันไว้เนี่ยกันไว้เนี่ย
อืม เพิ่มแต้มบัดติค่ะปู่
เพิ่มแต้มมันกันไว้
ค่ะ
อ่า เลขสามตัวก็ตัดออกมาสามเก้า
ค่ะ
สามเก้าแบบนี้เลขบ่มานำกันโตหนึ่งเด้อ
ไม่มาด้วยกันค่ะปู่
เอ่อหนึ่งกับสี่
หนึ่งกับสี่ค่ะ
เอ่อหนึ่งกับสี่นี่บ่มานำกัน
ค่ะ
แต่มาได้ก็คือรัฐบาลเพราะรัฐบาลบ่มีตัวอัน
ค่ะ
อ่าอันนี้ผู้จับให้หางเดียวหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะปู่
แม่นหนึ่งเจ็ดไปบนล่าง
ค่ะ
อ่าวิ่งน้ำเด้อวิ่งหนึ่งพร้อม
วิ่ง วิ่งหนึ่งบนล่างบ่คะปู่
วิ่งหนึ่ง แมนบนล่าง
ค่ะ
นี่สองตัวนี่ก็ไอ้สี่สองนี่ก็ไปล่างบนน้ำ
ค่ะ
อันมันบ่แน่บ่นอนหามันขึ้นบนล่าง
ค่ะ
บ่มีคนว่ามันสิออกตัวใดว่าแต่เฮ็ดให้คำนวณมันมาได้มาแบบนี้
ค่ะ
บ่ว่ามันสิมาแบบใดผลมาก็แต้มหนึ่งขอโทษขออภัย
ค่ะ
เอฟ ซี ไว้หลายๆ
เพียงอันแต่ว่างวดหนึ่งหันมันก็แนวทางของปู่นี่ก็น้อยโตอยู่เดะค่ะปู่เนาะ มันน้อยโตเนาะ
ก็ที่น้อยตัวเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะเอาไว้ส่ำนี้นะ
ค่ะปู่
แต่สิเอาชุดใหญ่ลงก็ลงได้อยู่แต่มันมันเป็นตัวเลขหลายโพด
โอ้
มันก็หลายเกินไปหกตัวพุ่นละก็ถือว่าหลายเด้
ค่ะปู่
เออ หกตัวจังบ่เห็นบ่เห็นไปลงก็ลงหลายตัวมันก็มีโอกาสถูกหลายจังเรียกหลายแต่เนี่ยเรามาให้ลงทุนหลายจังซี้นะถูกก็ถูกผิดก็ผิดจังซี้นะบ่ให้ลงทุนหลาย
ค่ะ
การหาเงินทองก็ลำบากลำบนหายากแล้วคุมื้อนะ
ค่ะ
คิดเห็นที่แบบนี้ก็เลยเอาแบบจับตัวเดียวแข็งๆจังซี้นะอาจจะก็ได้จังซี้นะ
อืม อันใดก็ปู่ที่ปู่ว่ามาตรงกันสองสูตรนะคะปู่
อืมก็สองสี่สอง
สองสี่สองติค่ะปู่
เลขสองสามตัวเออเลขสามตัวมันเป็นเลขสามตัวสองสี่สองมันมาต้นตัวสองสี่สี่สองสี่
ค่ะ
ก็เลยเอาก็เลยเอาสองตัวไว้อันสี่สองบ่ได้เอามาแต่ว่ามันก็อยู่ในตัวนี้เขาสินะ
ค่ะ
ก็เลยถือว่ามันซ้อนกันอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ บัดนี้ชุดเต็มหกคู่นี่ของปู่นี่ชุดเต็มนี่ได้กลับบ่คะปกติแล้ว
แล้วก็ เรื่องเคลียร์กับกลับคือกัน
อ๋อ
เรื่องเคลียร์กับบ่กลับ
อัน ชุดเต็มหกคู่นี่งวดที่แล้วของปู่มีติดจักคู่บ่คะปู่คะ
เอาเบิ่งหันก็ ติดแต่ติดแต่ศูนย์
อ๋อติดแต่ศูนย์
มันออกศูนย์ออกติดศูนย์
อืม ค่ะปู่ เอาก็เอาชุดที่ปู่เน้นให้แล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
เนี่ย เอาตั้งอยู่แล้วเอาเอามันหลายโคตร
เอา แม่นมันหลายตัวโพดอันนี้เอานี่ละผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกเนาะค่ะปู่นี่เนาะ
นั่นแหละมันถูกต้องแล้ว
จ้ะได้ค่ะปู่คะ
เอาตามนั้นเลยเนาะ
เอาตามนี้ล่ะค่ะปู่ฝันบ่คะงวดนี้
เออรอเบิ่งก่อน
ค่ะ
ถ้ามันฝัน ตอนนี้ก็บ่ทันได้ฝัน
จ้ะปู่
ฝันนี่แต่ฝันแต่มันจำบ่ได้ก็เลยบ่มันมันฝันอยู่แต่ความฝันแต่ว่า จำบ่ได้ว่าฝันว่าจังไดแล้วก็เรียกหาตลาดมันไปจังไดเฮาว่าบ่ถูก
อ๋อค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
ฝันฝันอยู่ถ้าฝันมันจำได้เนี่ยเออคือสิคือบ่ได้จังซี่นะ
ค่ะปู่
เออแต่ว่าเฮาเฮาฝัน
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่ถ้าเราฝันเราจำบ่ได้นี่จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะปู่ เอาเดี๋ยวขอหน่อยจั่งค่อยโทรหาปู่ใหม่ถ้าเที่ยปู่มีความฝันในโค้งสุดท้ายนะคะปู่คะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะได้ค่ะปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะ
อาเจริญพ
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ร จ้าเจริญ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมันนี้ค่ะของปู่มีหกสามเก้าสี่สองห้าสองสามเก้านะคะพี่น้องคะอ่าอันนี้อีกสูตรหนึ่งอันนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องคนละสูตรนะคะหกสามเก้าสี่สองห้าสองสามเก้านะคะ แล้วก็บ่มานำกันเนี่ยหนึ่งกับสี่พี่น้องอย่าซื้อใส่กันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ของปู่นะคะหนึ่งกับสี่บ่มาคู่กันสี่อาจสิคู่กับคู่อื่นได้นะคะสี่เอ่อหนึ่งคู่กับผู้อื่นได้แต่ว่าหนึ่งกับสี่มาคู่กันบ่ได้นะคะพี่น้องคะวิ่งบนล่างนะคะเม็ดเดียวหนึ่งค่ะ จับคู่ปูแล้วจับคู่ให้หนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องคะสูตรนี้กับสูตรนี้คนละสูตรค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะจึงใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทาง ช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของปู่ร่มโพธิ์ค่ะอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบค่ะพี่น้องคะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะ เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ